ได้รับเงินจากออกตนญาติโยมมาโมทนาหล่อพระเงินเพิ่นครูบาเกยืนมามอบแล้วมื้อนี้ก็ได้ อันนี้แม่นพ่อออก จันนางไมบุญ บ้านนาโทเนาะ 500,000 กีบ พ่อออกสมบุญเนาะ บ้านธาตุภูเวียง 200,000 กีบ อันนี้รวมแผ่ปัจจัยอยู่วัดธาตุภูเวียงได้ 1,450,000 กีบ ท่านเสียงสมไพ นางแป๋ว 500,000 กีบ นางไมมา หญิงไสยพร พร้อมครอบครัว ปลอกแขนหนึ่งอัน นางเทียนจันทร์ หญิงไสยพร พร้อมครอบครัวศรัทธา ปลอกแขนหนึ่งอัน นางยิ้ม วิสุพันธ์ พร้อมด้วยครอบครัวโมทนา 100,000 กีบ ป้าท้าวสอน บ้านธาตุภูเวียง มีเงินกีบ 1 กีบ ท่านทิพย์ขันทอง นางจันทีเนาะ บ้านคำเวียง เมืองมอก บริจาคมาเป็นเงิน 1,999,000 กีบ อันนี้ท่านคำมั่น บ้านธาตุภูเวียง 200,000 กีบ อนุโมทนาเด้อ สาธุ อวยชัยให้พรเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เนี่ย เอาเงินเนี่ย เจ้าภาพเจ้าศรัทธาจงอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กุ้มความ ซื้อได้ขายดี อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืนเด้อ ผู้ใดอยากโมทนาก็ขอเจริญพรโมทนามาทางไอ้พวกเก็บยืมกับพี่ยืมมามอบให้คือเก่าเด้อ สาธุ อวยชัยพรเจ้าภาพเจ้าศรัทธามันทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮง ซื้อขายร่ำรวยเด้อ
สาธุ